กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง รตต. ชาแนล กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผม มื้อนี้บ่าวเหลิมมีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมี่ยงปลาเผาพี่น้อง เมี่ยงปลาเผา เป็นปลาทับทิมเด้อครับพี่น้อง ปลาทับทิม เมี่ยงปลาทับทิม พร้อมกับแจ่ว แจ่วเมี่ยง แล้วก็เครื่องเคียงมัน เนี่ย เครื่องเคียงก็นี่มีกระเทียม เอ้ย มีหอมเจียวพี่น้อง ว่าผิด หอมเจียว มีผักกาดดอง ประมาณนี้ครับ ผักอันนี้ผักสลัด ผักโหระพาครับ แล้วก็กะหล่ำเล็กน้อย มาครับ พี่ๆ อยู่ต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ มากินเมี่ยงนำบ่าวเหลิมพี่น้อง อันนี้บ่าวเหลิมบ่ได้เฮ็ดเองนะครับมื้อนี้ อันนี้บ่าวเหลิมสั่งมาพี่น้อง มื้อนี้ มากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้แซ่บๆ ไปนำกันกับบ่าวเหลิมครับ เอา บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง มา จวดกันเลย บ่ต้องเว้าหลาย ขออนุญาตใส่ซ้อน เดี๋ยวขั้นแรกเขาต้องเอาหนังมันออกก่อน พี่น้องเอ้ย พี่น้อง คักเลยมันเถอะ โอ้ย มันหยาบๆ ครับ เดี๋ยวขั้นแรก บ่าวเหลิมคันแข้ว ซิมหนังซะก่อน กับแจ่วซะก่อน มันจะเป็นแนวไหน พี่น้อง น้ำจิ้มเมี่ยงสิออกเป็นหวานๆ แต่ว่ามีบักถั่วเด้ ออกสีหวานๆ จักหน่อย เครื่องเคียงกะรสชาติของหอมเจียวนั่นล่ะ หอมเจียวแล้วกะกระเทียม บักพริก แล้วก็ผักกาดดองพี่น้อง อ่ะ มาเลยบัดนี้ วิธีกินก็บ่ยาก จับม้วนๆ ใส่ปากแล้วก็แล้ว ว่าซั่น วิธีกินเอา ยากเลยนี่ ตักมาครับพี่น้อง น้ำจิ้มราดครับ น้ำจิ้มหวดเข้าไป หอมเจียว ผักกาดดงผักกาดดอง กระเทียมก็ใส่เข้าไป จวด เอาได้พี่น้อง เมี่ยงปลาเผา ไคอยู่ตัวละ ไคอยู่ แซ่บอยู่ครับ แซ่บของเพิ่นอยู่ พี่น้อง แซ่บ ใส่เข้าไป หอมดงหอมเจียว ผักกงผักกาด หวดเข้าไป ดำๆ อย่าไปกินนะพี่น้องนะ แต่บ่าวเหลิมบ่เป็นหยังกินได้ มันสิไหม้เนี่ย มันต้องกินล่ะ เพราะว่าปลาเผาเนาะ แซ่บพี่น้อง บ่วงเสิร์ฟครับผม มื้อนี้พามาบรรยากาศหลังหม่องเฮ็ดงานพี่น้อง วันนี้บ่าวเหลิมมาบรรยากาศหลังที่ทำงาน พาพี่น้องมากินข้าว เปลี่ยนบรรยากาศทุกวันมื้อนี้ มากินอยู่หลังหม่องเฮ็ดงาน หาดไปน้ำจิ้ม บักพริกพร้อม ก็แซ่บหลาย ขอท่า พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเหลิมเอาก้างออกก่อนครับ เขาเจ้าว่าบ่ให้ปิ้นปลาดิพี่น้อง มันเป็นอิหยังบุ บ่าวเหลิมก็จำบ่ได้ครับ การที่ว่าปิ้นปลานี่ ผู้เฒ่าโบราณมันถือดิ แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้แซ่บหลาย แซ่บกะหลาย ก้างกะหลายคือว่า ปลาเนาะ บ่อนงัว พอได้มีดูก ว่าซั่น ปลาก็มีก้างธรรมดาพี่น้อง แม่นบ่ครับ ม้วนเข้าไปครับ กัดหน่อย ไปอยู่ไสก็นำมา แมงวัน สุดยอดเลย มึง คำบักเอกครับ คำบักเอก ลอง พี่น้อง มาดิ สุดยอดเลยครับ เบิ่งหนังมันพี่น้อง เบิ่งหนังมัน เบิ่ง ซดได้บัดนี้ ซดครับ ครับ พี่น้อง ท้องมัน มันดีครับ ท้องมัน ยอด หางปลา ปลาทับทิมพี่น้อง ยอด พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้เมี่ยงปลาเผาปลาทับทิม แซ่บหลายไปไหนพี่น้องครับผม กะเช่นเดิมเช่นเคยเลยครับ บ่าวเหลิมก็ได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง แต่ว่าก่อนนอกจากกันครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม สำหรับมื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินบ่เบิด เว้าบ่ม่วน หรือว่ากินบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม